เอาละครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับน้องพิม
เรามาเล่นซ่อนแอบกัน
มาให้ใครนับก่อน
หนู
ให้ตากล้องนับไหม ให้พิมนับโอเคนับเลย ไปนับสิโอเค
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ อยู่ไหน อยู่ไหน
ไหน
อยู่ไหน
โอ้ มา เดี๋ยวไปแอบไปแอบให้มันเนียนๆนะไปไปแอบที่เดี๋ยวเราจะมานับกันครับผม ไปหาแล้วนะ โป้งโป้ง ทำไมมันหาง่ายกันจัง ไปวันนี้เราไปดูก่อนเราใช้กล้องอะไรถ่ายกัน ไปออกปิดประตูด้วยปิดประตูด้วย โอเค ไปนับไปนับที่อื่นไป ไปนับไปนับไปนับที่อื่น เดี๋ยวเราจะมาแอบกันนะครับไป พิมพ์พิมพ์ไปนับที่อื่นไปนับด้านนอกไปนับด้านนอก โอเคครับท่านผู้ชม ชมครับเราแอบตรงนี้แล้วกัน
สอง สาม สี่ ห้า
โอเคครับ
หก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ อยู่ไหน อยู่ไหน
เจอแล้วเหรอทำไมเจอเร็วกันจัง โอเคได้เวลานับโอ้ย โอ้ยมา หนึ่งไปหาแล้วนะ โอ้ยลุกขึ้นก่อน ได้เยอะป้อง ป้อง โอเค โอเค โอเคกลับมาต่อนะครับตอนนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ โอ้กล้องมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ มา เดี๋ยวตา ตาน้องพิมพ์นับนะครับอ้าวน้องพิมพ์หายไปไหนแล้ว ตาน้องพิมพ์นับนะครับนับเลยครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค มาแอบด้านหลัง โอ้เห็นได้ไงเนี่ยโอ้โห ไปไป เข้าเข้า โอเคนะครับสำหรับคลิปเอาเอา สำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe ด้วย